งงมากเลยวันนี้มีคนมาสมัคร The Tribe ตอนนี้เปิด The Tribe อยู่นะคะ กลุ่มโภชนาการ เข้าไปดูใน Facebook ได้ Be Fit and Eat Well นะ ก็มีคนมาสมัคร ทีนี้เขาก็ถามคุยกันไปเลยมาไงไม่รู้เขาก็บอกว่า หมอไม่ชอบให้ดื่มนมวัวไอ้เราก็ถามว่าทำไมเหรอคะแพ้เหรอบอกเปล่าค่ะไม่ได้แพ้จริงๆแล้วอ่ะคือการดื่มนมวัวเนี่ยนะตราบใดที่เราไม่ได้ดื่มแทนอาหารถูกไหมนะคะหรือว่าเราไม่ได้ดื่มแบบโอ้โหแบบโอ้โหวันหนึ่งแบบหลายๆแก้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นทางนั้นมันก็จะถ้าเป็น full fat มันก็จะมีผลต่อแคลอรี่อะไรอย่างงี้ไปใช่ไหมคะ จริงๆแล้วอ่ะที่เขาไม่ให้ดื่มนมวัวเนี่ยเพราะว่าถ้าเผื่อว่าเรามีปัญหาในเรื่องของการย่อย แล้วก็แพ้นมวัวนะคะบางคนแพ้เคซีนบางคนแพ้แลคโตสนะคะก็ซึ่งมันก็จะมีอาการได้หลากหลายนะตั้งแต่ท้องอืดตัวบวม อาเจียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเป็นอันนั้นนะเป็นเพราะว่าอย่าง lactose intolerance เนี่ยเราก็ขาดเอนไซม์ lactase ใช่ไหมที่เราจะไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมได้นะมันก็ถ้าเราดื่มนมเข้าไปอะไรเงี้ยเราก็จะท้องอืดนะคะแล้วก็ท้องเสีย นะ และอย่างที่บอกคือถ้าเกิดว่าเรามีความกังวลเรื่องไขมันแล้วก็น้ำตาลอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราดื่ม นมวัวที่มันแบบเต็มไปด้วยแบบเป็น full fat อะไรเงี้ยนะคะมีไขมันอิ่มตัวสูงอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงได้แต่จริงๆแล้วก็มันก็แบบเล็กน้อยมากอะดูอาหารโดยรวมของในแต่ละวันของเราดีกว่าว่าเรากินอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ใช่ว่าดื่มแทนน้ำอันนั้นก็ไม่ดีถูกไหมคะทีนี้เนี่ย อีกอันหนึ่งอะที่เขาอาจจะบอกว่าเขากลัวปัญหา ฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยนะคือบางประเทศเนี่ยเขาใช้ฮอร์โมนกระตุ้นนะคะในการให้นมแล้วก็ยาปฏิชีวนะ ในนมวัวนะคะซึ่ง เขาก็เกรงว่าจะมีปัญหานี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างประเทศไทยอย่างเงี้ยก็น่าจะมีการ ควบคุมนะคะคือหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยด้วยก็มีการควบคุมมีมาตรการความปลอดภัยค่อนข้างดีนะเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าที่จะ กลัวมากตราบใดอย่างที่บอกคือ มันไม่ใช่สิ่งที่มันเลวร้ายถึงขั้นที่ว่าโอ้โหเราจะต้องแบบไม่กินเลยอะไรเงี้ยถ้าเราดื่มอย่างพอเหมาะอะไรเงี้ยเอามาทำ overnight oat อะไรเงี้ยนะมันก็ทำให้อิ่มนานอันนั้นน่ะค่อนข้างที่จะสนับสนุนตราบใดที่เราไม่ได้แพ้แลคโตสแล้วก็เคซีนเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย และถ้าเกิดว่าเราแบบเป็นคนที่กินอาหารที่มีแคลเซียมนะเพียงพอมีวิตามิน B12 เพียงพอกินเนื้อสัตว์กินอะไรเงี้ยที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเพียงพออยู่แล้วอะไรเงี้ยนะก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องดื่มนมเสริมนะคะอย่างในเด็กเนี้ยนะจะเล่าให้ฟังว่าตอนสมมุติว่าที่อยู่เมืองนอกนะคะพออายุ2ขวบแล้วเงี้ยหมอบางทีเขาก็บอกว่าลดการดื่มนมทั้งวันลงนะเพราะว่าพยายามที่จะเทรนให้เด็กเนี่ย กินอาหารน่ะอาหารเป็นมื้อๆอะค่ะตาม ตามวันอะไม่ตามเวลาไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยก็จะเหมือนกับ บางเด็กบางคนน่ะก็ดื่มนมซะอิ่มแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เลยไม่กินอาหารตามมื้ออะไรเงี้ยอันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่หมอเขากังวลนะเขาถึงได้แบบบอกว่าลดปริมาณนมที่เราให้เด็กหน่อยนะอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราสามารถที่จะดื่มนมได้นะคะคือถ้าเผื่อว่าเราต้องการแหล่งแคลเซียมนะเราต้องการโปรตีนที่คุณภาพดีมีวิตามินต้องการวิตามิน B12 อะไรเงี้ย นะคะถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ กินจากอาหารอื่นไม่พออาจจะเป็นอยู่ในภาวะที่ว่า เรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือถ้าเรากินไม่พอนะคะเราสามารถที่จะดื่มนมเสริมได้นะคะในเด็กใน วัยรุ่นนะคะที่กำลังเติบโตนะสตรีมีครรภ์อะไรเงี้ยหรือให้นมลูกอะไรเงี้ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ร่างกายต้องการสารอาหารเพิ่มเพื่อที่จะเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นดื่มนมได้ดื่มไปเถอะนะคะไม่ต้องกังวลอะไรมากมายตราบอย่างที่บอกคือตราบใดที่เรายังกินอาหารหลักของเรา ครบถ้วนเนี่ยเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ครบเป๊ะหรือว่าอะไรเงี้ยนะถ้าเราจะดื่มนมแก้ว2แก้วเสริมมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เสียหายอะไรนะคะแล้วก็สำหรับคนที่สูงอายุนะคะที่บางทีอาจจะมีปัญหาที่เรียกว่า เคี้ยวเนื้อไม่ค่อยได้มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือกินโปรตีนได้ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยนะที่มีการเสี่ยงในโรคของกระดูกพรุนอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของการแพ้แล้วก็ย่อย นมเนี่ยนะคะ ก็ควรที่จะดื่มได้อะนะคะหรือนักกีฬาก็ได้นะคะที่ต้องการโปรตีนเสริมอะไรเงี้ยหลังจากที่เล่นกีฬาเงี้ยนมก็เป็น option หนึ่งที่ดี นะคะคือถ้าร่างกายของเรารับได้เนี่ยมันก็ช่วยให้เราได้สารอาหารที่เราต้องการนะคะที่เราก็ควรที่จะดื่มได้นะแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่ชอบเราแพ้อะไรเงี้ยหรือว่าได้อาหารสารอาหารครบจากแหล่งอื่นแล้วอะไรเงี้ยนะคะพวก แคลเซียมโปรตีนอะไรเงี้ยที่ได้เพียงพอจากแหล่งอื่นมีอะไรบ้างอะมีผักใบเขียวมีถั่วมีเต้าหู้ใช่ไหมมีปลาเล็กปลาน้อยอะไรพวกเนี้ยนะคะพวกนี้มันมีแคลเซียมเพียงพออยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะ ไม่ต้องดื่มนมก็ได้ถ้าเกิดว่าเราได้จากแหล่งนั้นเพียงพอแล้วนะคะหรือว่าเราไม่ชอบรสชาติหรือว่ามีเหตุผลด้านศาสนาจริยธรรมอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยนะเราก็สามารถที่จะกินเป็นอาหารแทนได้เพราะฉะนั้น นมมันไม่ใช่สิ่งที่ จำเป็นแล้วมันก็ไม่ได้สิ่งที่อันตรายคือมันเป็นหนึ่งในทางเลือกนะคะที่ไม่ใช่เงื่อนไขบังคับว่าเราจะต้อง ให้เราสุขภาพดีอะนะคะหรือว่าไม่ใช่ตัวที่แบบเป็นผู้ร้ายโดยอัตโนมัติดื่มไม่ได้เลยแตะไม่ได้เลยตราบใดที่เราไม่แพ้อะไรเงี้ยนะคะแล้วเราก็กินครบถ้วนเนี่ยนะคะก็นับว่าเป็นตัวเลือก ที่ดีทางหนึ่งค่ะ